มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับ NB 789 ครับผม เกมใหม่ล่าสุดมาแล้วจ้า สามกุมาร อีเด็กดอก อีสามตัวร้อย อีสารเลว อีชาติชั่ว เฮ้ยมันลงมาแล้วมันทำไมทำแบบนี้เนี่ย มีคะแนนเข้ามา 2,000 นะฮะ อยู่กับ SB Chat Pat เข้า โอ้ยอีเด็กดอก โอรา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 รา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  โอ้ย มึงไม่ลงหรอกค่ะ ถ้ามึงลงมึงฟาดมาเลย4 ตัว 5 ตัวนั่น เฮ้ยลงว่า ใครมันว่าหนูลูกแม่วะ หนูคนดีจะตายนะลูกหนอ <laughs> เฮ้ย อี free spin ฟาดลงมาได้ด้วยว่ะ ปกติคือแบบ มันจะกวนตีนอะ แต่ลงมาก็ไม่ถูกเฮียอะไร เฮียอะไรก็ไม่ถูก จังไรยิ่งนัก จ้า อุ๊ย คริงจ้า ก็แค่คิงแหละ คริงจ้า แล้ว เฮ้ย มึงบึ้มบั้มซัมเบ้ให้มาดูหน่อยสิ แบบว่าแบบสับแบบกรุบแบบตัวมารดาตัวมาเธอ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ อีเด็กเฮีย มีกำไร200เพื่ออะไร เฮ้ย ขอถอนคำพูดนะ เมื่อกี้นี้ทำคลิปเจใช่ไหมบอกว่า free spin ไม่สามารถล่วงลงมาได้กูขอถอนค่ะ ท่านประธานคะ ดิฉันขอถอนค่ะ โอ้ยวายปวง แล้วยังไงล่ะคะล่ะคะล่ะคะอยู่กับ nb789 นะครับกับเกมใหม่ ล่าสุด ของทัพเพเช อีเด็กเหี้ย ไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรสามกุมาร โอ้ยมึงก็ลงมาแม่ ค่ะ แล้วยังไงล่ะคะ โอ้ยกูปวดหัวด้วยนี่ มึงจะยังไงกับกูว่ามาเลย อีสามเด็กดอก อีเด็กเหี้ย โอ้ยใบไม้ก็ไม่ให้กู เอ้ยมึงลงได้เพราะเมื่อกี้มึงลงมาให้แม่แล้วลงมาอีก ไม่ลงแล้วเอาลงว่าใครว่าหนูลูกแม่วะ <laughs> เอ้ยให้มันได้แบบนี้ลูก ฉังเย็ด หนังหี ชัดชั่ว เกาหลี ให้มันได้เรื่องได้ราวไปข่าวใหญ่โตหน่อยอีชาติหมา โอ้ยอีหน้าหนังแตก พอขยับคูณปั๊บหยุดปุ๊บ เฮ้ย NB น่ารักอยู่นะแม่ คือแบบยังลงเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นล่ำเป็นสันไฟมาแล้วจ้า ไฟไหม้ฮามอยแดงโลก Oops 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 เงียบอีสัตว์ โอ้ระเอ้ยลงเองอีกแล้วครับท่าน เฮ้ยลงถี่ยิบเลยว่ะเอ็มบีน่ารักเชียร์ คริงจ้า อีดอก โอเรเรโออืมโอราราอืมอัมมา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  อีดอกไม่ถูกต่อละคะละคะ พอตัวคูณขยับปุ๊บหยุดปั๊บอีชาชั่ว น้ำแถวสามน้ำโอ้ยอีเด็กดอกอีเด็กไฟ อุดแบบตะพื้ตะพือเลยนะคะนะคะเอ้ย ฟรีในฟรีบา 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 วายแถวสาม อีเด็กไฟทั้งจอคูณ18โอ้ย ฟรีในฟรีพร้อม ฟรีในฟรีด้วย โอ้ยอะไรนี่ NB น่ารัก NB น่ารัก NB คนดี NB อยู่ต่อ NB อยู่ยาว <laughs> ไม่น่าเอาสโลแกนเฮียตู่มาใช้ <laughs> โอ้รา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 โอ้เย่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 โอ้เลเลโอ้ลาลา เฮ้ย เอามึงเงียบทำไม ฟรีในฟรีมันได้เรื่องได้ราวหน่อยนะคะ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  แมม จ้า คริงจ้า โอ้ยอีเด็กไฟ ขอเด็กไฟแบบชุดเมื่อกี้อีกสักชุดได้ไหมคะไหมคะไหมคะ โอ้โห NB น่ารัก NB อยู่ต่อ NB อยู่ยาว <laughs> อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ได้จ้า เกิดมาแล้วมีประโยชน์อย่างนี้ค่อยน่ารักหน่อย คริงจ้าคริงจ้า โอ้เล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  กดต่อจะมาอีกไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยบีน่ารักแท้ มาอีกเปล่า ไม่มาแม่เลิกนะจ๊ะกูไม่อยู่ให้มึงแดกกูนะอีสัตว์ <laughs> โอราโอราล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 า แล้วยังไงล่ะคะล่ะคะ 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 อีเด็กดอก ยี่ห้า โอ้ เรื่องรอง เรื่องรองดุดกองขี้อ่ะไม่ใช่ เรื่องรองดุดทองทา แต่แด แต่แด ไม่น่ามาแล้วดูจากอาการ เห็นความมุ่งมั่นของแม่งแล้ว โอ้อีเด็กดอก เลิกค่ะ ไปแบบสวยๆ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะ B789 นะจ๊ะ NB อยู่ต่อ NB อยู่ยาว ขอบคุณที่ตามรับชมไปแล้วสวัสดีค่ะ เลิศนะนี่ลูก